ก็เลยจน พอจนปุ๊บก็เลยเหมือนกับว่ากำลังจะกลับไปทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปเจอเพื่อน เพื่อนก็เลยมอบภารกิจหนึ่งภารกิจให้ จนเอ่อธาตรีตรงเนี้ยต้องทำภารกิจเนี้ยแทนเพื่อน แต่ว่าขอยังไม่บอกกันนะครับว่าคือภารกิจอะไร
แต่เห็นว่าเป็น
ครับแล้วก็ต่อมาก็เลยจะต้องไปทำภารกิจแล้วก็ไปอยู่ที่ภูเก็ตครับ
อ่าจะมีความเป็นพีเรียด ย้อนยุคนิดนึง
ใช่ครับ ย้อนยุคครับเอ่อเรื่องราวเกิดในตอนสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
ครับ
อืมอ่ะของพี่พลรับบทเป็นอะไรยังไงคะ
ผมผมรับบทธาตรีครับผม
อืม
ก็นั่นแหละครับอย่างที่พี่วิทย์บอกเลยคือตอนแรกรวยสักพักนึงก็มีเหตุที่ทำให้ต้องชีวิตคือดิ่งลงไปเลยก็คือจน
อืมท้าทายยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ท้าทายคือเป็นธาตรีคือเป็นคนที่เก่งรอบด้านทุกๆอย่างไม่ว่าจะบู๊ในเรื่องของทำทุกๆอย่างคือเป็นหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างยาก
อ่าพี่จีน่า
ค่ะ ส่วนจีน่ารับบทเป็นรัจิตนะคะ สาวน้อยสดใสสมวัยจีน่าเลยค่ะ เป็นสาวน้อยที่เก่งมากๆค่ะ น่ารักสมวัยจีน่า
เหมือนได้เล่นเป็นตัวเองเรื่องนี้ <laughs> เพราะเรื่อง
เหมือนได้เล่นเป็นตัวเองต้องต้องขอบพระคุณพี่วิทย์มากเลยนะคะ
พอเรื่องอื่นเราเล่นโตกว่าตัวอายุ
ที่ ที่ให้หนูได้เล่นเป็นตัวเองแบบ
เออ
จริงจังสุดๆ
เออแต่เรื่องนี้เป็นยังไงของเราบทบาท
ของหนูก็เอ่อเป็น
ความยากง่ายยังไง
ความความยากกว่าละกันค่ะ ก็คือได้เล่นเป็นยุคยุคสงครามโลกครั้งที่สองด้วย มันจะมีความพีเรียดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ยังไม่เคยได้เล่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมความน่าสนใจอะค่ะสิ่งที่แบบเอ้ยคนดูแบบจะต้องติดตามรอติดตามคืออะไร
อันนี้ของพี่วิทย์เนาะ
ใช่
ก็น่าจะจริงๆพี่วิทย์มองเรื่องของเคมีของคู่นี้นะครับเพราะการที่ได้พลกับจีน่ามาเนี่ยเอ่อเป็นอะไรที่แบบว้าวใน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 การในเรื่องของการแสดงมากตั้งแต่เราเวิร์กช็อปด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยเราก็เห็นอะไรบางมุมบางอย่างหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เจอเคมีอะไรใหม่ๆเยอะมากเลยอยากให้ดูเรื่องของเคมีของคู่นี้นะครับ
ในเรื่องของฉากการถ่ายทำด้วยความที่เป็นสงครามโลกแล้วต้องมีการปรับอะไรยังไงถ่ายทำกันยังไง
ครับ ก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเราเหมือนกับว่าเราก็ต้องเอ่อทำให้มัน realistic มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อที่อาจจะไม่ไม่ไม่ realistic บ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะขอละเว้นในจุดจุดนี้บ้างแต่บรรยากาศของสงครามโลกครั้งที่สองเรื่องราวของเอ่อความเป็นภูเก็ตอะไรตรงเนี้ยเรานำเสนอออกมาค่อนข้างที่จะมีมิติมากครับ
อันนี้คือไปถ่ายที่ภูเก็ตจริงๆเหรอ
ไม่ครับ
อ๋อก็คือเป็น
ครับมีกันครับ
เออแต่
ภูเก็ตมีเล็กน้อย
จะให้ความรู้สึกว่าเราอยู่ที่นั่น
แน่นอนครับอันนี้
อืม
ครับ
แตกต่างจากที่ผ่านๆมาของคนยังไงบ้าง
เรื่องนี้แหละครับ ด้วย character ด้วยเคมีแล้วกันกับจีน่าอะไรเงี้ยก็เป็นเคมีใหม่ที่เราเพิ่งเคยเจอกันเราก็ต้องมีการจูนกันช่วงแรกๆอะไรเงี้ยพอจูนกันติดเราหาช่องกันเจออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเล่นเราสนุกสนุกกับเรื่อง
อะไรที่ยากที่สุดก่อน
ยากทุกอย่างเลยครับผมแต่ก็คือเพื่อให้ละครออกมาดีคือผมตั้งใจมากเลยจริง
เอ่อ ความโรแมนติกความอะไรอย่างงี้มีขนาดไหน
โอ้เยอะครับเข้าคู่กันเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
ใช่ครับ
มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่อง <chuckles> ครับ
ใช่ น่ารักเป็นแบบเป็นความแบบความน่ารักท่ามกลางแบบว่าสงครามต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ความน่ารักท่ามกลางความวุ่นวายที่มันจะเกิด
อา
ใช่
ขึ้นในเรื่องเราอะไรประมาณนั้นค่ะ
ๆ ๆ ๆประมาณนั้นอา
คือมันจะค่อยๆแบบ คือมันเป็นความรักที่ไม่ได้แบบความรักจ๋า คือมันจะค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆทีละขั้นทีละขั้นไม่ได้แบบรวดเร็วปูดปาดบอกเลยว่าจะได้เห็นความน่ารักแบบเคมีใหม่ๆของเราทั้งคู่แน่นอน
ทำงานด้วยกันเป็นไงคะครั้งแรก
สนุกมากๆค่ะ เพราะอย่างที่บอกหนูเพิ่งเคยเจอพี่พลในการถ่ายละครครั้งแรก แต่เราเคยเจอกันตามงานช่องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้คุยได้ทักทายกัน แต่พอมาเล่นเรื่องธาตรีอะค่ะ คือพี่วิทย์ให้ทำการบ้านหนักมาก ให้เวิร์กช็อปด้วยกันแบบเยอะมากๆ เพื่อให้แบบตัวหนูเองให้เข้าถึงตัวละครและจิตด้วย เพราะอย่างหนูก็ท้าทาย อะไรที่หนูไม่เคยได้ทำ หนูจะได้ทำในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร หรือว่าการได้แบบขี่ม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆค่ะ
จะได้เห็นความเคมีใหม่ๆของคู่นี้ใช่ไหมคะ
ใหม่มากครับ อยากให้ดูเลยครับ
ตอนตอนที่นั่งดูตอนถ่ายทำอะไรเงี้ยเราแบบมีฟินอะไรไปกับคู่นี้ไหม
โอ้โฮตลอดครับ ตลอดแต่ว่ามันมี
เออ
มัน มันต้องแบ่งเป็น สอง พาร์ต เพราะว่าคู่เนี้ย
อ่า
พาร์ต แรกเขาจะไม่ค่อย เขาจะไม่ค่อยจิ้นกันอยู่ เขาจะแบบว่าทะเลาะ ทะเลาะกัน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอหลัง ๆ เนี่ย พอเริ่มจิ้นกันแล้วเนี่ย น่ารักมากครับ
มั่นใจว่าคนเอาใจคนดูได้แน่นอน
แน่นอนครับ ครับ
โอเคอ่ะฝากแล้วกัน
ครับก็
อ่ะพี่วิทย์ก่อนก็ได้
ครับผม ฝากละครเรื่องธาตรีด้วยนะครับ ก็ลองดู เอ่อ พลกับจีน่านะครับ ในเคมีใหม่ ๆ แล้วก็ท่ามกลางบรรยากาศฉากสงครามโลกครั้งที่ สอง ซึ่งจริง ๆ แล้วการนำเสนอของความเป็นสงครามครั้ง เอ่อ สงครามโลกครั้งที่ สอง เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ตูมตาม หรือว่าสงครามจ๋าขนาดนั้น แต่มันสอดแทรกในเรื่องของความรักมากกว่า ที่คู่นี้จะ จะรักกันยังไงท่ามกลางสงครามครับ
อ่ะพี่พล
ก็ฝากเรื่องธาตรีด้วยนะครับก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในสงครามโลกครั้งที่สองที่น่าสนใจมากๆแล้วมีรายละเอียดเยอะมากๆ detail ที่แบบว่าอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ
อ่ะพี่จีน่า
ค่ะ ก็ฝากละครเรื่องธาตรีด้วยนะคะ บอกเลยว่าทุกคนจะได้เห็นเคมีใหม่ๆของหนูกับพี่พล แล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศสวยงามของละครที่ตัวพี่วิทย์เอง แล้วก็ตัวทีมงานเอง แล้วก็ตัวนักแสดงเองเนี่ยตั้งใจทำออกมาให้มัน สมกับยุคนั้น จะได้เห็นเสื้อผ้าหน้าผมที่อยู่ในยุคนั้นที่มันสวยมากๆ และ production บอกเลยว่ายอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่สุดๆค่ะ ฝากด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่
โอเค ขอบคุณครั
คร บ
ะเดี๋ยวถ่ายรูปค่
บ
ขอบคุณครับ
ะ
อ่ะสามท่าน กล้องพี่ยังก่อน ได้ยัง
ยังเปิดกล้อง
กล้องนี้กล้องนี้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ